เป็นไงบ้างจ๊ะลูก นั่งเล่นอะไรอยู่หืม
อืมเอ๊ะ วางตรงไหนดีวะเนี่ยอืม
คัดไอ้สุพจน์
อ่ะอ่ะครับพี่ครับ
เข้ามาทำไม
อ่ะขอโทษครับพี่นึกนึกนึกว่ายังไม่ถ่ายครับพี่
เฮ้ย ออกไปออกไปออกไปไปออกไปที่อื่น
อ๋อครับครับครับ
อย่าเอาเข้ามาวางในบ้าน
ได้ครับได้ครับขอโทษครับพี่
เออไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
ขอโทษครับ
เออเดี๋ยวคุณแม่เดินเข้ามาใหม่อีกสักครั้งนะ
คะ
มามา
อ๋อ
ครับ
มา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่
เออพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับคือตอนนี้แม่ผมไม่สบายมากนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่มีเงินไปหาหมอเลยฮะไม่รู้จะทำยังไงดีครับพี่ครับ
ที่เดิมนะคะ
แจกันเนี่ยพี่มันแทบจะมองไม่เห็นในเฟรมเลยอะลูกค้าไม่สังเกตหรอกพี่ผมว่าเอาออกไหมพี่เอาไหม
อืมแล้วแกอย่าลืมเลือกฉันเป็นนายกสมาคมผู้กำกับอีกนะจำไว้โอเคโอเคไปไปไปเฮ้ยมึงอ่ะ
ผมล่ะครับ
เออมึงนั่นแหละเฮ้ยไปซื้อข้าวมาดิหิวแล้วเว้ย
ฮะ อ๋อพี่หิวแล้วครับกินร้านไหนดีครับพี่
เอาแล้วมันมีกี่ร้านน่ะ
โอ้โหมีประมาณสามร้อยร้านครับพี่
เอาแม่งหมดทุกร้านเลยเออมาจะได้อิ่มๆกัน
ได้ครับ ครับ
มามามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
slate พร้อมครับ
เอาเดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะ
slate กันครับพี่ไม่เอาหรอกครับพี่จะได้ง่ายในการตัดต่อครับ
ไม่ต้องไม่ต้องช่างแม่งเหอะกูไม่ใช่คนตัดเออมามามา
พี่ครับตอนนี้เขามีการประมูลราคาที่ดินในแถวเชียงใหม่ครับพี่พื้นที่สวยมากติดกับสวนสัตว์โอ้โห
จริงปะเนี่ย โอ้โห
มีหมีแพนด้าด้วย
ว้าวซื้อเลยอย่างเงี้ยมีตังค์
กระเทยเดินผ่าน
เอาพี่รถไฟที่เด็กเล่นหายไปไหนอะแล้วทีนี้จะให้เด็กเล่นอะไรอะครับพี่ครับ
งั้นก็ไปเอา iPad มาให้เด็กนั่งเล่นก่อนแล้วกันไป
ได้ครับ
เออ
มาเอาแล้วนะจะถ่ายแล้ว
อืมพี่ผู้กำกับครับผมว่าตามจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ครับมันสว่างอยู่แล้ว
มีอะไร อุตส่าห์ไปขอจากสุพรรณเลยนะและฉากกลางคืนจะถ่ายยังไง
ใช้ไฟหน้ารถซาดแทนก็ได้เห็นอยู่แล้ว
เออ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 เอาไฟออกด่วนเลย
เอาพี่ไม่อยากได้ไอโฟน
โถ่เอ้ยเอาเฮียเสียงหายไปไหนวะเสียงอะ
ครับ
โอ้ยฝ่ายสาวฝ่ายสาวไปหาฝ่ายสาวมาสิ
ฝ่ายสาวขี้อยู่ครับพี่
ผมว่าอาทิตย์หน้าเราไปไดฟ์กอล์ฟกันดีกว่าไหมครับพี่
เออพี่ว่าก็ดีนะแต่ตอนนี้ทำงานกันก่อนไหมน้อง
ขอโทษครับพี่นึกว่าว่างอ่ะ
ตายตายทหารที่นั่งอยู่ตรงนั้นทำอะไรครับพี่ขาไม่เห็นมีบทเลยค่ะ
อ๋อยังยังยังตอนนี้ยังไม่มีบทเดี๋ยวจะมีบทตอนสงคราม
เอาพี่ครับ แล้วปืนของทหารหายไปไหนอีกแล้วอะครับผม
ปัดโธ่ไปซื้อปืนกระบอกใหม่มาสิ
พี่จะเอาปืนสั้นหรือปืนยาวดีคะ
เอ อเอาปืนสั้น
แล้วพี่จะเอาสีดำด้านหรือดำเงาดีคะ
เออดำเงาก็แล้วกัน
ถ้าเป็นหนูหนูว่าเอาดำด้านนะคะทุกคนมันดีกว่า
ปัดโถเอ้ ยอะไรก็เอามาเถอะตอนเนี้ยเมื่อกี้โมงกี่ยามแล้วยังไม่ได้ถ่ายสักทีแต่ก่อนอื่นน่ะมึงไปเอาทหารออกมาก่อนมันยังไม่มีบท
ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่
โอ้ย หงุดหงิด
ครับผม
ทหารค่ะ
อ๋อ
ออกมาก่อนนะคะยังไม่มีบทนะคะ
อ๋อได้ครับครับ
ปืนไม่มีค่ะเขาจะเอาจุดสองห้าค่ะ
อ๋อปืน เออจุดสองห้อยได้ไหมครับ
ค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่คนละกระบอกค่ะพี่ค่ะทีมงานค่ะของเงินซื้อปืนกระบอกใหม่หน่อยค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ้าวนี่มันเงินจากค่าภาษีเฮ้ยทาสีนะเนี่ย
เออนั่นแหละเอามาก่อนลูกพี่ครับผมหาสาย sound ไม่เจอครับผมเลยไปซื้อ sound effect มาแทนครับพี่เสียงละสองร้อย
เออโอเคโอเคฝ่ายอาร์ตหา iPad ให้เด็กเล่นได้ยัง
โอ้ยังเลยพี่เอานมให้เด็กกินแทนได้มา
เออเออเออเอามาเลยเอามาเลย
รอแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวันนี้นมนมจ่านมโอ้นี่ไงนมอยู่นี่เองเอออ่ะน้องหนูเอาไปถือนะลูกนะ
ขอบคุณครับ ดูเลยนะครับ แว่ นมปูนะครับ
เออนมบูดเอาเอานมบูดให้เด็กกินทำไมวะแป๊บมาไหมเร็วๆโอเคโอเค มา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 พร้อมถ่ายเริ่ม
แว่
ว่าไงจ๊ะลูก นั่งเล่นอะไรอยู่จ๊ะ
เล่น ไอแพด ครับแม่
อ๋อเหรอจ๊ะ
ครับ
เอ้าอีหนูนี่มันหูฉลามฉันไปเอาอย่างอื่นมา
นี่เธอ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ของเมียฉัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่หนูแม่หนูแม่หนูอันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เลย
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ฉันชอบกินมากเลยนะเออไปเปลี่ยนมาใหม่
ได้ค่ะ
เออเอาให้ดีเอาให้ดี น้องสาวจ๋าเออขอโทษนะจ๊ะอันนั้นอาหารของหมาที่พี่เลี้ยงไว้จ้ะเออเปลี่ยนมาใหม่นะ
เดี๋ยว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 หยุดเลยนั่นอะไรอ่ะ
มาม่าค่ะ
อ๋อโอเคโอเคมาพร้อมถ่ายพร้อมถ่าย
พี่ครับ เห็นว่าตอนนี้ทีวีลดราคานะครับ
ซื้อทองเก็บไปบ้างก็ดีนะพี่แม่ตอนเนี้ยราคาเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอา
ผมก็อยากไปเที่ยวดูไบเหมือนกัน
แม่ผมไม่อยากจะพูดหรอกว่าตอนนี้ผมมีคอนโดแค่สามที่เอง
พี่ครับ ตอนเนี้ยจู่ๆเมียผมอะอยากที่จะได้แหวนเพชรขึ้นมาไม่รู้จะทำยังไงดีอะครับ
เมื่อเช้านี้ผมขับรถผ่านมาเห็นมีสปาเปิดใหม่แถวๆนี้มันน่าลองนะพี่
แต่เอ๊ะถ้าผมไปเที่ยวดูไบครั้งนี้เนี่ย ผมจะต้องมีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนผมหน่อย แม่เกือบลืมไปเลยเนี่ย แต่ว่ามันคงจะใช้เงินเยอะน่าดูเลยอืม
เดี๋ยวผมจะติดแอร์เพิ่มที่บ้านซะหน่อย
ผมกะว่าจะซื้อเครื่องบินลำใหม่อยู่นะเนี่ย
เออพี่ครับเมื่อกี้ที่พี่ผมหา iPad นะครับพี่
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยุ่งสิเออมาเริ่มใหม่โอเคพร้อม action
ว่าไงจ๊ะลูก ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ผมเล่น iPad อยู่ครับ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
ขอบใจจ้ะ
อ้าวสงสัยอะไรกินเข้าไปสิ
ก็มันยังไม่ได้ต้มนี่คะ
กระแดดจริงๆกินเข้าไปเลย แหม ทำเรื่องมาก เป็นนักแสดงต้องทำได้ทุกอย่าง อืมหงุดหงิด อ้าวยัง
คะ
ยังไม่ได้สั่งเลยเข้าไป พร้อมถ่าย action
ว่าไงจ๊ะลูก ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ผมเล่น iPad อยู่ครับ
มาม่าค่ะคุณ ขอบใจจ้ะ
อ่าอย่างนั้นดี ดีดีดีมาก เล่นต่อไปเรื่อยๆเล่นอีกเล่นอีก เคี้ยวโอเค อืมดีเรื่อยๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเล่นต่อไป โอเค คัดเช็คเทป
แป๊บหนึ่งครับพี่ครับรอก่อนครับพี่ครับแป๊บหนึ่งครับพี่ครับ หลบหน่อยครับพี่ เออผมยังไม่ได้เลือกเลยครับว่าผมจะเอาอะไรครับอืม เอออืมขอคิดดูก่อนนะครับพี่เออ เอาอืม